ส่องคอมเมนต์ชมพู่อารยากลางไอจี อุ๊งอิ๊ง แพทองธารหลังประกาศข่าวดีชมพู่อารยาโผล่คอมเมนต์แสดงความยินดีกลางไอจีอุ๊งอิ๊ง แพทองธารหลังประกาศข่าวดีคลอดทายาทคนที่สองแล้วเมื่อเช้านี้สำหรับอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ออกมาประกาศข่าวดีคลอดทายาทคนที่สองแล้วเป็นเพศชายหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักเหมือนแม่มากหลายคนต่างแห่เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามโดยทางด้านคุณอุ๊งอิ๊งได้โพสต์ภาพแรกของลูกชายตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อทาสินครับในขณะที่ตัวแม่แห่งวงการแฟชั่นคุณแม่ลูกสามสุดแซ่บอย่างชมพู่อารยาก็ได้เข้าไปแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอุ๊งอิ๊งอีกครั้งโดยเธอระบุไว้ว่า congratulations ค่ะตามด้วยอีโมจิหัวใจสีแดง